และปิดท้ายรายการในวันนี้นะครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติและก็ภูมิใจมากๆครับ ที่ได้รับเชิญไปเป็นพิธีกรนะครับ งานมอบเข็มประกาศเกียรติยศแก่นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จระดับสูงครับ ของบริษัทยูมีพลัสกรุ๊ปเมื่อวันอาทิตย์ที่ 18 มีนาคมนี้เองครับ ซึ่งผู้ก่อตั้งและประธานกรรมการบริหารเป็นใครไปไม่ได้ครับ นอกจากคุณติ๊บกูรูสาวของเรานั่นเองนะครับ บรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นน่าภูมิใจสำหรับคนที่ได้รับรางวัลนะครับ เดี๋ยวเราไปชมภาพกันดีกว่าครับ
เห็นบรรยากาศงาน Touch You Me Dream สร้างฝันที่เป็นจริงกับเราที่สุดปังอลังเวอร์แล้ว ต้องบอกว่าอิจฉาคุณโจของเราจริงๆค่ะ ที่ได้มีโอกาสสัมผัสความยิ่งใหญ่ ความประทับใจ สนุกและอบอุ่น และที่สำคัญได้ร่วมแสดงความยินดีไปกับความสำเร็จของบรรดานักธุรกิจของบริษัทยูมีพลัสกรุ๊ปจำกัด กับ 20 กว่าชีวิตที่มุ่งมั่น ฝ่าฟัน ต่อสู้จนประสบความสำเร็จ และวันนี้ได้มีโอกาสแบ่งปันเรื่องราว และภาพความสำเร็จให้กับผู้ที่เข้าร่วมงานเกือบพันคน ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง Diamond Double Diamond Triple Diamond และ Blue Diamond ค่ะ
ขอเพียงท่านมีฝันอันบรรเจิด จะก่อเกิดศรัทธากล้าสร้างฝัน คุณจะประสบความสำเร็จได้หากคุณฝ่าฟัน และคุณเท่านั้นที่ลิขิตชีวิตคุณ สวัสดีทุกท่านค่ะ
ตื้นตันใจและก็ดีใจนะครับ แล้วมีความรู้สึกที่ดีมากๆ รอคอยถึงวันนี้แหละ รอคอยถึงวันที่ได้มีการชื่นชม ท่านที่ประสบความสำเร็จ วันนี้ในระดับที่เป็นไดมอนด์ขึ้นไป
ทางรายการต้องขอแสดงความยินดีกับกูรูสาวของเราด้วย คุณติ๊บนิตยาวดีพันเศษ ประธานผู้ก่อตั้งบริษัทยูมีพลัสกรุ๊ปจำกัด กับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในวันนี้ เธอยึดหลักในการทำธุรกิจว่า ไม่ว่าคุณจะเกิดชาติไหน ภาษาใด อายุเท่าไหร่ เพศอะไร ทุกคนล้วนเกิดมาที่จะประสบความสำเร็จกันทั้งสิ้น หวังว่าภาพบรรยากาศงาน Touch You Me Dream ครั้งนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกๆ คน ที่กำลังจะก้าวมาเป็นนักธุรกิจอย่างเต็มตัวในอีกไม่ช้า ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ทำอาชีพอะไร คุณก็ประสบความสำเร็จได้ค่ะ